เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้กับผมเองไอ้อาสุโรสุเกะคนเดิมคนดีนะผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Forsaken อีกเช่นเดิมนะครับผมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่พร้อมกับอัปเดตหนึ่งนะผมก็คืออัปเดต รี โมดไม่ใช่ remodel ดิ มันก็คือ re animation ของ hacklord นะผม คือ hacklord นะมันแบบ แอนิเมชันมันเปลี่ยนใหม่นะไอ้เหี้ยแล้วแบบแม่งโคตรเท่เลยนะผม ซึ่ง ตอนก่อนเนี่ยที่มันมาตอนแรกๆเนี่ยทำไมผมถึงไม่รีวิวนะ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย คือแบบว่ามันดูเหมือนมันยังทำไม่เสร็จนะ แต่ตอนนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ ก็ สำหรับ skin hacklord นะผม แล้วก็ต่อมา skin ที่ผมจะมารีวิวอีกหนึ่ง skin เลยก็คือ skin Living Legend นั่นเอง ซึ่งจริงๆมันก็มานานแล้วแหละฮะ ก็เป็น skin ของจอห์นโดที่น่าจะอยู่ในช่วงปี 2017 แล้วมั้งฮะ เอาล่ะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยว เราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตำนานไม่เคยตาย โอ้ยเหี้ย อย่างเท่เลยว่ะ
แต่มึงตาย
เออดิตำนานไม่เคยล่งโรยเว้ยเหี้ยมึงดูโอ้โห เย็ดเท่ เหี้ยเท่ว่ะไปน้อง
ไม่ทำ quest ด้วยนะ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้เหี้ยแม่งแบบ
รู้จักไหมสม
skin เนี้ย ไม่ใช่ skin นี้ดิเลเวลจอห์นโดกูเลเวล67ไงเพราะงั้นแล้วตานี้กูต้อง ซิก
six seven ว้าว perfect
ว้าวไม่ได้เล่นนาน
แล้วกูเพิ่งตื่นนี่กูจะเอาเชี่ยอะไรไปสู้มึงวิ่งไปกดโคทีไว้อะหน้าแม่ง
เหี้ย กูเล่นดีๆ โอ้โหแล้วดู hitbox จอห์นโดบีไลท์ไอ้สัส
แพ้เนี่ยตาแรก
ไอ้สัตว์ยืมเพลงด้วยวะ
มึงไปยืม มึงไปยืมเจสันไป มึงไปยืม hitbox เจสันชั่วคราว
รับด้วยว่ะ โอ้พามแม่งน่าจะหาย
พูดร้อยเลย
แหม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 
เออเอาโดนด้วยเหี้ย
เหี้ยอะไรกันทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ตาย เรียบร้อยเวลร้อย
ไม่ก็ต้องตีนะไอ้เหี้ย
แม่เวล เวล เวลร้อยเกมเพย์บีไร
ใครที่แม่งใช้เลเวล100อ่ะแม่ง
เอาน้อง โอ้ไอ้น้องแล้วกูตีคนไปเอา
เหี้ยเลเวล8โอ้ซิกเซเว่น
เออไอ้เหี้ยแล้วทำไมโคนกูมันโง่อย่างนี้กูไม่ไปเดินเหยียบกับดักมึง เชี่ยพิซซ่าอยู่ใครชอบ ถ้ามึงโยนพิซซ่าให้ใครอ่ะ โอเค ถ้ามึงแพ้ได้ไหม
ฮะ
ถ้ามึงอัดคลิปนี้มึงก็ชนะทุกคลิปไหม
ก็ได้นะ เฮ้ยแต่ถ้าเจอมึงนะไอ้เหี้ย ช่วงนี้กูยิ่งไม่ได้เล่น Forsaken นาน
เหลือกูกับ อ้วนกูเออ กูว่าไม่ค่อยได้เล่นเยอะขนาดนั้นหรอกแค่จับแค่เปลี่ยนตัวเมนนิดหน่อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรอีลอตไอ้สัส พี่ชายเล่น ไอ้เหี้ยโดนหน้าสวย
อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งตาย เพื่อนอย่าเพิ่งตายขอพิซซ่าก่อนตายเพื่อนถ้ามึงจะตายอ่ะขอพิซซ่ามึงก่อนเอามา
ตำนานไม่เคยตายเว้ยฮะ
มึงจะให้กรีดอย่างเดียว มึงมันจะให้กรีดอย่างเดียวเลยเฮียมึงแบบ
โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ย
มึงเห็นกูไร้ประโยชน์ชี้ เลเวล100เกมเพย์บีไลท์ต้องเป็นอย่างนั้นเว้ย
แต่
ตอนไม่ให้พิซซ่ากูวะ
ที่มึงเล่นคือเข้าไปบล็อกโง่ๆ เห็นพวกมึงหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงดูด้วยกูใคร กูคือตำนานที่ไม่เคยหลีกเลี่ยงเว้ย ก็
ที่ยังมีลมหายใจไม่หายไป
ไม่รู้ดิแต่ที่แน่ๆกูติดไอ้เหี้ย
ตรงนั้นเกตเวล100เนี่ยมึงแบบหลอกตีหันหน้าหนีอ่ะ
เหี้ย กูว่าเกมเลเวล100จริงเฮ้ยเฮ้ย ไม่ท้าชอ
เดี๋ยวเรียนพิซซ่า มึงต้องวิ่งไปแย่งมันไหม
เหี้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิ
ใช่อ่ะเรียบร้อย เพื่อนไว้เจอกันเพื่อนกูไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งเลยวิ่งเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ติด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 สวย
กูเปิดเสียงรอไอาร์ตกูปิดเสียงรอเลย
อ๋อ
เหี้ยไอาร์ตไอ้กูใช้โคตีไววะมาดักหน้าควายวิ่งเลย
อะไรนะ
เพื่อนกูช่วยไม่ได้อะ เพื่อนกูช่วยมึงไม่ได้อะ กู
เหี้ยแล้วเพลงแม่งโคตรมันไหนสัตว์
ไอ้แต่กูช่วยได้นี่หว่าเราควรไปวิ่งรับ damage ได้
อ้าว เดี๋ยวอีหลอดมันตายงั้นเลย ไม่รู้อ่ะ มาไอ้ตา มึงตำนานแฮกเกอร์ใช่ไหมกูก็ตำนานแฮกเกอร์เหมือนกันนะ
ไอ้น้องกูรู้ว่ามึงเห็น โอ้ ห้องเนี่ย มึงโดนด้วยนะ นี่ไงจะ jump scare ดิ
ใจ ไม่วิ่งเหมือนบอทเลยวะไอ้เหี้ยทำไม
มัน
Living Legend เนี่ย
เนี่ยบทเดินได้ด้วยรู้จักไหม เออ
โอ้ยเหี้ยแล้วกูถังไอ้สัตว์ไอ้พ่อมึงนี่
เกม hitbox hitbox
เออ
hitbox hitbox
เฮ้ย
hitbox hitbox
รีบอย่าเพิ่งยิง
hitbox เกม เฮีย hitbox hitbox
เหี้ย ไอ้ตัดนั้นตัวกูไอ้เหี้ย ปลา อีดิงชูเกอร์เฮาปลา
ไม่แล้วมันเกี่ยวกับพี่อะไรอ่ะมันเกี่ยวกับพี่อะไรกูแค่เดินไปเหยียบ
ไม่ก็ไอ้นี่ไงคือมึงกินไก่แล้วมึงโดนตีไง
เก็บอันนั้น ง่วนนะว่ากินไก่แล้วเก็บยาอีเลียส ทำไมมันถือว่ากูเป็นเด็กอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้าอัดมึงจะเบียวแล้วนี่ แต่กูไม่เบียวนะน้อง
เชเลสกายทุกคนจะต้องตาย เฮียไอ้สัตว์ โคตรเท่เลยยัดเท่ โฮซาก้าเชเลสกายตั้ง50 ตัว
มึงใช้เป็นหมื่นรอบแล้ว
นะ
อันมึงไม่ต้องเลิกมึงไม่ต้องแอคหรอกไอ้เหี้ยเพราะมึงใช้เป็นล้านรอบ
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเชี่ย
ไม่ได้เล่นวันเอ็กนานกูเป็นงี้เลย
พวกกากเลย เชี่ยนี่ก็ฆ่าเชลเลตี้ไปหลักแสนกว่าตัว
เอ้า เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวมันอ๋อภาพเปลี่ยนด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่มัน
ไม่ใช่ไงมันอัปเดต
มีมาที่แบบ โคตรเท่เลยเท่
ฆ่าเชลเลตี้ไปแสนกว่าตัวแต่ว่าเพราะว่าฆ่าตัวอื่นไม่เป็นเลย เชี่ย เชี่ย
ยาวอ่ะ
เชี่ย มูสปี
ไม่ได้เล่นมันเล่นมานานแล้วเป็นงี้เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรแก่เลยกู
เชี่ย โคอาสุกะ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเห็นอะไรไหมฮิตบล็อกระยะ1,000 เมตร ว้า แก่ไป การคน
เว้ย เอากูไม่ใช่เหรอ
เห็นไอ้สัตว์กูเห็น นะกูสิเกมก็888ที่มันชื่อเหี้ยกูสิเกมอะไรสักอย่าง
What the heck? What the heck?
อะไรวะ กูจะ เก็บมึงไว้เป็นคนสุดท้ายแล้วกันฮาร์ดทุกคน
I hate this game. สกินมึงบูท hitbox ล้านเท่าของกู nerf hitbox เหรอวะ
แม่งแบบไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเห็นอะไรใช่ไหมดิม
เห็น
เอ๊ะควายเกม เหี้ย แคทเธอรีนเธออยู่ไหนน่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่
ไม่มีแต่
ก็จะ ไม่ดิ แคทเธอรีนที่อะไรไฟพายก่อน
กูก็กำลังคิดอยู่ว่าแอทลีนมึงเบียวเฮียอะไรนี่ มึงเบียวผิดเปล่าวะมึง
คนละจักรวาลเนี่ยคนละจักรวาล
ไอ้เนี่ยเพื่อนมียาเนี่ยเพื่อนมาเก็บดิ
เอ้าเยี่ยมเมื่อกี้ดู ทำไง ตาที่กูเล่นวันเอ็กมันจะมั่นใจ มั่นใจ
เฮีย นี่มึงฆ่าเซเลจี้เป็นล้านเป็นล้านตัวแต่ว่าเกสไม่เคยสู้ไง
จะแพ้เกสไงสัตว์ เหี้ยบีสตอมโอเวบีสตอมเนี่ย
เต้นแค่เต้นแค่เอ้ยเต้นแก้เขินนิดหน่อย เอาเขียวัดอะ
ไอ้เหี้ยกูพาป้าหาเอเนจีเว้ยไม่ใช่พาป้าหาเกม
ไอ้บอก แล้วมึงวิ่งไล่อยู่ตั้งนานอ้าวเหี้ยลงบอกอีโก้
เอาเรียบร้อยดิ เฮ้ยเหี้ย
เอาพ่อ
โอ้ย เอาโลงศพเมียตัวเองมา
ยัดใส่มันเข้าไปมึงตอกกับเมียมึงนะ
พ่อมึงงี้อ่ะ ไว้เอ้ย
มึงโดนแย่งเมีย อ่ะทุกว่ามึงโดนแย่งเมียแน่
พ่อมึง NTR ไอ้สัส
มันจะเอาเมียมึงก็
โอ้โหเหี้ยแล้วกูโดนต่อยกูเหลือจะเชื่อ ของ
เหี้ยไปเล่น
ไอ้เหี้ย
โอ้ยควาย ชิบหายแล้วเพื่อน วิ่งลงเลยน้องมึงไม่เอากูอยู่แล้วกูรู้
มึงรู้แต่กูไม่รู้
ไม่คนดูก็ไม่รู้ นี่ครับมันไม่คิดอย่างผมนะครับมันต้องการ MLS นะครับถ้าผมแบบวิ่งเข้าไปแบบ
ไอ้เหี้ย LMS มันต้องมีแบบ
ไม่ใช่มึงแพ้แค่เชลไม่ใช่ว่ามึงแพ้แค่อีเ
ไม่รู้ว่า ตอนนี้แม่งด่ากูแล้วเนี่ย พ่อมึง
ผมจะฟัน พี่ครับมัน target ครับมันต้องการฟัง MLS ครับโอ้ย
เหี้ยนี่ ว้ากล้าดีกันนะครับกับไอ้กี้ผู้นี้วะ
รู้ว่า target กูดี
แนวเว้ยยา
จิ๊บมีเอายามา เฮียมี
กินยามันนะ จะไม่กินยามัน
เนี่ยยามาจริงนี่ ลอยลงมาเลยเฮีย เชี่ยทำไมมันเป็นโรบอกอีโก้กันหมดเลยวะทำไมเป็นโรบอกอีโก้กันหมดเลยวะ
สวย สวยกูตายได้ไอ้เหี้ย
No
เฮ้ย
I hit MLS ยังแม่กูจะตายโอยโอยมึงหนี
ไอ้เรามาคุยกันหน่อยสิ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงช่วยลบโอยโอยออก
ไปไกลๆสิ มานี่มึงมาคุยกับกูก่อน ไอ้เหี้ยติด เฮ้ยแกจะวิ่งไปไหน
พวกกูไป
มึงวิ่งไปสิ ไอ้เหี้ย
เออ
แกไม่มีความสดนะครับ นี่นะแกไม่มีความ ห้อง
ไอ้
โอ้ย
กูเดิน
ไปแล้ว ตาย
ว่ามึงได้แพ้
เฮ้ย
ว่ามึงได้แพ้
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
ว่ามึงได้แพ้
ก็เอาเป็นว่า แหม เออเหี้ยนี่เล่นอย่างกากเลยสัส เอาล่ะก็นั่นนะผมนะสำหรับ hacklord เชลสกี้กับไอ้ Living Legend นะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยดำไอ้สัตว์ตอกกูเหรอ